Z T V.
ช่วงนี้เอจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมการทดสอบ New Suzuki Swift จี แอล Plus เส้นทางกรุงเทพหัวหิน ไปร่วมทริปกันได้เลยค่ะ
บริษัท ซูซูกิ มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด จัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนได้ทดสอบและสัมผัสสมรรถนะการขับขี่ New Suzuki Swift จี แอล Plus ในเส้นทางกรุงเทพหัวหิน New Suzuki Swift จี แอล Plus มาพร้อมชุดแต่งดีไซน์ใหม่ ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์อันโดดเด่นภายนอกสปอร์ต ปราดเปรียว บ่งบอกถึงความพิเศษ และเป็นเอกลักษณ์ด้วยชุดสติกเกอร์ จี แอล Plus ลายใหม่ที่จะถ่ายทอดทุกความเร้าใจที่เป็นคุณ ภายในตัวรถทันสมัยตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน สไตล์สปอร์ต กว้างสบาย รองรับการใช้งานได้หลากหลาย เร้าใจด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร กำลังสูงสุด แปดสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ประหยัดเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางที่ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดในทุกไลฟ์สไตล์ไปกับ New Suzuki Swift จี แอล Plus Limitless Edition ในเส้นทางกรุงเทพหัวหิน ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นั้น นอกจากท่านจะได้สัมผัสและพบกับรูปโฉมที่อัปเกรด ความเป็นสปอร์ตที่ยิ่งขึ้นแล้วนั้น ทุกท่านยังได้สัมผัสถึงจุดเด่นต่างๆ ของ New Suzuki Swift จี แอล Plus อาทิเช่น แพลตฟอร์ม Heartect ที่ช่วยให้รถมีน้ำหนักน้อยลง แต่ยังคงความแข็งแกร่งและช่วยประหยัดน้ำมันอันเป็นเยี่ยม รวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Tech พร้อมระบบกันการสั่นสะเทือน ระบบ ที ซี เอส ช่วยในการควบคุมการขับขี่บนถนนลื่นหรือในทางโค้ง และยังเหมาะกับการขับขี่ในเมืองด้วยระบบ Idling Stop ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะรถหยุดนิ่ง ขับขี่มั่นใจด้วยระบบ Hill Hold Control ที่ช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประสบการณ์อันเปี่ยมล้นกับ Suzuki Swift จี แอล Plus Limitless Edition ในครั้งนี้นะครับ
ใครที่กำลังมองหาความเร้าใจขับสนุกมั่นใจทุกการขับขี่ New Suzuki Swift จี แอล Plus คือคำตอบของคุณค่ะ